สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาเปลี่ยนบรรยากาศครับ มาชมสวนอินทผลัมครับ อากาศดีวิวสวยครับ ก็เลยพาพี่น้องมาชมมาเบิ่งครับ ย่านพี่น้องเบื่อมะเขือเทศนะครับ อยู่แต่สวนมะเขือเทศเนาะ ลงแต่คลิปมะเขือเทศ มื้อนี้ก็ถือโอกาสครับ พาพี่น้องมาชมสวนครับ ไป เดี๋ยวพาย่างชมบรรยากาศงามๆ วิวสวยๆ ครับพี่น้องครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศวิวงามหลาย บรรยากาศตอนนี้ก็เวลา 8 โมง 8 โมง 20 โดยประมาณนะครับเนาะ กินข้าวเช้าแล้ว เวลาอยู่นี่ก็ช้ากว่าประเทศไทยเฮา 5 ชั่วโมงครับ ช้ากว่าไทยเฮา 5 ชั่วโมง บ้านเฮาก็ประมาณบ่ายโมงแล้วครับเนาะ นี่ครับ โอ้ย บรรยากาศงามหลายพี่น้อง มีที่สิปลูกไว้อยู่ครับ จัก 5 ไร่ 10 ไร่ครับ สวยงามหลาย บรรยากาศดีวิวสวยมากครับ เป็นตามาเฮ็ดกระท่อมน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกระท่อมน้อย เฮ็ดเป็นรีสอร์ทไว้ให้คนมาพักผ่อนครับ แฮ่งหน้าหนาวแบบนี้นะ โอ้ย ได้บรรยากาศคัก โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง งามอีหลี อันนี้ก็เป็นเบี้ยมันครับ เบี้ยเกิดแล้ว โอ้ย ปง นี่นะครับ ว่าสิเอาหน่อมันกลับบ้านไปปลูกนำครับ กลับบ้านจักหน่อสองหน่อครับ งามแฮงพี่น้อง นี่นาประมาณ โอ้ หลายไร่เติบเลย 40-50 ไร่พุ้นเด้พี่น้อง งามอีหลีครับ พาเปลี่ยนบรรยากาศครับ อยู่แต่สวนมะเขือเทศหลายเนาะ ย้านพี่น้องเบื่อ มื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดงานอยู่ใกล้สวนอินทผลัมครับ ก็เลยย่างมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ สวยมากจริงๆ ครับ ปกติก็เป็นคนมักแบบธรรมชาติอิหยังแบบนี้อยู่แล้วครับ อยู่บ้านก็มักขึ้นป่าเดินเขา ปีนเขาครับ หาหม่องชมวิวงามๆ มาอยู่นี่ก็ โอ้ ถือว่าโชคดีหลายครับ ได้มาอยู่แบบธรรมชาติ บ่ได้อยู่ในเมือง มีรถมีลาแล่นวุ่นวายครับ สุดยอดเลยครับ พู้นตรงไปพู้นก็สิเป็น เห็นเป็นพุ่มเป็นพุ่มบ่ครับ พู้นก็สิเป็นสวนบักม่วงครับ ช่วงแล้งเราก็สิได้มาซอยงานเก็บบักม่วงอยู่เนี่ย อินทผลัมเพิ่นก็เพิ่งเก็บแล้วครับ เก็บแล้ว ตัดก้านแต่งก้านเรียบร้อยครับ เห็นบ่ พอเก็บแล้วปุ๊บ เพิ่นก็สิมาตัดก้านออกครับ แต่งไว้ เอา ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ พาเปลี่ยนบรรยากาศมาชมวิวสวนอินทผลัมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาลงงานแล้วครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ